สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุปริศนามาส่งนะครับ เป็นของบริษัท Kingdom Come นะครับ หรือ animaterun นะครับ กล่องค่อนข้างจะหนักมากพอสมควรนะครับ ตืดๆเป็นของรางวัลที่เราส่งไปแลกนะครับ ยกเว้นพวกโปสเตอร์ uncut ถ้าจำไม่ผิดเขาคิดค่าส่งเพิ่มน่าจะส่งแยกมาอีกชุดหนึ่ง คือส่งแลก ก่อนที่จะหมดเขตแลก เอ็ม ที วี Magazine นะครับ สามสิบเอ็ด ตุลา แต่ว่า สามสิบ พฤศจิกายนถึงจะหมดเขตทั้งหมดนะครับ สมุดสติกเกอร์ที่เราส่งไปแลกนะครับ ของผมก็มีเล่มหนึ่งนะครับ ขาด คือว่าเช็คดีแล้วก็จะมีเล่มธรรมดาเล่มหนึ่งที่ขาดหมายเลขหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ โชคดีที่ว่าเรามีเลเซอร์อยู่ ก็เลยส่งตามไปทีหลัง เขาจะตอกตรงบริเวณตัว A นะครับ ตัว A แต่ว่าตอกไว้ด้านฝั่งเดียว ก็จะมีชุด อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ อ่า คือมีการ์ดสาม การ์ดกระดาษ สามสิบสอง ใบนะครับ แล้วก็การ์ดเลเซอร์ สิบสาม ใบครับ แล้วก็มีการ์ด special rare สาม ใบ ก็ไปลุ้นกันนะครับ ระหว่าง S ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ ถ้า S เนี่ยก็จะเป็น ยู อาร์ จะน่าจะหาหายากสุดนะครับ ด้านหลัง อืม อันนี้ก็จะเป็นชุด ดี เอ็กซ์ นะครับ นี่เรามีแลกมาสองชุดเลย อ่า ก็เป็นการ์ดเลเซอร์ทั้ง สี่สิบห้า ใบเลยครับ เลเซอร์ทอง อ๋อโกเลเซอร์ แล้วก็จะมีการ์ด special นะครับ S ดี เอ็กซ์ แล้วก็ D ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ นะครับ ด้านหลัง ครับ เริ่มจากชุด ดี เอ็กซ์ นะครับ วันนี้จะแกะให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า อยากแกะครับ ความแตกต่างระหว่างกล่อง อี เอ็กซ์ กับ ดี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วน ดี เอ็กซ์ จะเป็นสีทอง ตึงๆ แล้วก็อัลบั้มการ์ดนะครับ อี เอ็กซ์ จะเป็นสีแดง ส่วน ดี เอ็กซ์ จะเป็นสีดำ ฟึ้งสวยมากครับ แต่อัลบั้มตอนแรกนึกว่าจะใหญ่กว่านี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ สวย อ๋อ ก็จะมีตัวพลาสติกให้ด้วยนะครับ จะเป็นสีดำกับสีทอง นี่ก็จะเป็นการ์ดใส่ได้ สี่สิบแปด ใบนะครับ ยังไม่ได้ใส่อัลบั้มตอนนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปสั่งซื้อพลาสติก เอ่อ ใส่หุ้มการ์ดก่อน อ่า อันนี้ก็คือการ์ดทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะครับ อันนี้ใส่ได้ สี่สิบแปด ใบนะครับ ก็จะรวมการ์ดพิเศษอีก สาม ใบนะครับ นี่ครับ สี่สิบแปด ใบ อันด้านหลัง โอ้ สวยมากครับ เป็นเลเซอร์ระยิบระยับนะครับ แล้วก็มีขอบสีทอง อ่า อ่า โกเรนเจอร์ อ๋อ สวยมากครับ สวยมากเลย อ๋อ หนึ่ง สอง สาม สิบสี่ มันก็บางใบมันติดติดกันนะครับ เดี๋ยว ต้องเช็คดีๆ สิบ ฮะ สิบ มีสิบสี่สองใบนะครับ มีสิบสี่สองใบนะครับ อ่ะ รอดูว่ามีใบไหนขาดอีกไหม อ่ะ สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวนะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เอ สี่สิบสอง บี เดี๋ยว สี่สิบสาม สี่สิบสี่ โอเค ครบครับ หมายเลข สี่สิบสี่ เพราะว่ามันมี สี่สิบสอง A กับ B ก็เป็น สี่สิบห้า ใบ มีเกินมาใบหนึ่ง ติด สงสัยมันติดกันนะ เกินไม่ขาดนะครับ อ๋อ นี่เจอแล้ว ใจหายแวบ นี่ครับ ใบพิเศษ ต้องอยู่ในนี้แหละ เปี้ยง อ๋อ ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ ใบพิเศษ ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง อ๋อ กล่องช็อกโกบอล ให้ให้กล่องมาทำไม <laughs> ให้กล่องมาทำไมครับ มันเหมือนต่างจากกล่องปกติเลยเนี่ยเวอร์ชันที่ไม่มีการพับนะครับ เนี่ยรอยอะไรก็ยังไม่ได้พับ ต่อไปมาแกะกล่องที่สองต่อเลยนะครับ ก็เป็นชุด ดี เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง DX กล่องที่สองนะครับ ตรงตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ครบเลยครับ การ์ดเลเซอร์ทั้ง สี่สิบห้า บาท เอ้ย สี่สิบห้า แบบนะครับ อยากแกะครับ เป็นการแกะเช็คด้วยครับ อืม ปึ๊บอ่า นะครับ ให้สมุด การ์ดอัลบั้มนะครับ ในด้านหลัง สวยงามครับ สวยงาม อืม อันนี้ก็จะเป็นการ์ด ทั้ง สี่สิบห้า ใบนะครับ โอเค อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม สวยครับ สวย ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ เอ๊ะ เดี๋ยว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง R A A สี่สิบสอง A สี่สิบสอง B สี่สิบสาม สี่สิบสี่โอเคครบครับ กล่องขนมนะครับ เหมือนเดิมครับ แบบยังไม่พับ การ์ดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไร ปึ๊บ โอ้ number ศูนย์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  อืม ใช่ไหมน่าจะตัวนี้แหละ ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอขอเช็คแป๊บหนึ่ง D X D X S เออน่าจะตัวนี้แหละครับไม่มีคำว่า D X เลย อ๋อนี่ครับ สวยมากครับ อืม เนี่ยครับ อันตัวที่เราได้กล่องที่สองนะครับ number ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ส่วนนี้จะเป็นที่เราได้กล่องแรกนะครับ ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง เฮ้ไม่ซ้ำกันโชคดีมากครับ น่าจะขาด ดี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งครับ อ่า โอเค ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นชุด EX นะครับ ชุดเริ่มต้นนะครับ ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นสีขาว นะครับ ด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลัง ใช้ สองเล่มนะครับ แปะครบนะครับ ถ้าไม่มีสติกเกอร์ธรรมดาก็ อาจจะใช้เลเซอร์ปนไปได้นะครับ ผมก็ใช้ปนไปแต่ไม่ไม่เยอะครับส่วนใหญ่เพราะใบหายาก แต่หลังๆใบหายาก เลเซอร์ก็ราคาพอๆกันนะครับ สามสิบสองบวกสิบสามนะครับ ก็คือจำนวนการ์ด อ่า มาแล้วครับ อัลบั้มก็จะเป็นสี สีแดงนะครับ แดงออกเลือดหมูนะครับ กับสีเงิน การ์ดก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขอบเป็นสี ไม่ได้เป็นขอบสีทองนะครับ ขอบเป็นสีธรรมดาครับ ขอบก็จะเป็นสีสีนะครับ อันนี้สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวไปครับ เช็คอย่างรวดเร็วครับ ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยว ศูนย์สอง ศูนย์ ศูนย์สาม แต่ว่าก็เป็นเลเซอร์อยู่นะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ขอบทองนะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง อันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ ก็ลายเดียวกัน หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อันนี้ขอบทองครับ หนึ่งหก จะมีขอบทองสิบสามใบนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม เอ้ย สี่สอง A สี่สอง B สี่สาม สี่สี่ โอเค ครบครับ เดี๋ยวมานับใบเลเซอร์นะครับ ว่ามีกี่ใบ เลเซอร์นี้ไม่ไม่ได้ว่าเป็นขอบทองนะครับ แต่ว่าเป็นเลเซอร์ หมายเลขหนึ่งครับ หนึ่งใบ หมายเลขสาม สองใบ หมายเลขสี่ สามใบ หมายเลขห้า สี่ใบ หมายเลขสิบ ห้าใบ หมายเลขสิบหก หกใบ หมายเลขยี่สิบห้า เจ็ดใบ อ่ะแปด นับไปเลยครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค ครบครับ โอเค กล่องเหมือนเดิมครับ กล่องแบบยังไม่พับ อ่า ทีนี้มาลุ้นการ์ดพิเศษกันนะครับ ชุดนี้ การ์ดพิเศษมีสามใบเหมือนชุด DX นะครับ โอเค เป็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ไม่ใช่ขอบทองนะครับ อืม อืม ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง โอเคครับนี่คือผลของการ <laughs> สะสมมาร่วมครึ่งปีนะครับ ก็คือได้มาประมาณนี้ แต่ก็ภูมิใจครับ เพราะว่าเก็บเองครับ จริงซื้อเอาง่ายกว่า แต่ว่าเก็บเองก็ ก็จะสนุกกว่า ติดตามซีรีส์ต่อไปนะครับ ส่วนชุดนี้ก็เดี๋ยวโปสเตอร์ สติกเกอร์แบบ uncut ก็จะส่งตามมาเร็วๆนี้ครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ เดี๋ยวก็ชมต่อเลยครับ อันนี้ครับ มันจะมีปั๊มคำว่าทีวีแมกกาซีนสีทองอยู่ เห็นไหม โอเค อันนี้จะเป็นแบบธรรมดาจะได้สองแผ่น อันนี้แผ่นที่หนึ่ง อันนี้แผ่นที่สอง อันนี้จะเป็นแบบธรรมดา ครับไม่ได้จะเป็นแบบเลเซอร์ อันนี้ต้องใช้เล่มธรรมดาสองเล่มแล้วก็เล่มทีวีแม็กหนึ่งเล่มเป็นสามเล่มแรก จะได้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาโอ้สวยมากเลยมันจะเป็น วิบวับวิบวับเนี่ยแผ่นหนึ่ง สองแผ่นจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือสติกเกอร์แบบ uncut ถ้าไปทำเป็นโปสเตอร์ ครับ